นะบัดเบิ่งเด้อบัดทีนี้หลวงพี่แดงแล้วสิพิสูจน์อีหยังให้มันให้เบิ่ง
ตอนนี้นก ตายมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเบิ่งข้อ แข็งปีกแข็ง เริ่มแข็งแล้ว เดี๋ยวใส่มันฟังธรรมะ คำพระพุทธเจ้า ตามพระไตรปิฎกเขาบอกว่าผู้ใดได้ฟังธรรม เนื้อตัวสินิ่มผิวพรรณผ่องใสสิได้ไปสวรรค์ก่อนเบิ่งนกตัวนี้มันสิได้ไปสวรรค์บ่ นะ เดี๋ยวให้มันฟังตายไปแล้วก็ฟังได้ แต่เมื่อแรกมาเบิ่งกันไหมว่า ตอนฟังกับว่าท่านได้ฟังสิเป็นจังไดนี่เริ่มแข็ง ข้อแข็งข้อตั้ง เดี๋ยวพอฟังทำแล้วสิเป็นจังไดแต่มาเบิ่งกันอีกเด้อตอนแรกคนแหละ
อ่า
ที่ละ
หลวงพี่แดงแล้วสิพิสูจน์รอบสองได้บัดทีนี้ เราบ่ทันมั่นใจนะรอบแรกมาพิสูจน์รอบสองบัดทีนี้
ไป
วจนะ ชุด อานาปานสติ โดยตถาคต ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออานาปานสติ
นะฟังธรรมไปแน่
อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว
ไปละ
ผลอานิสงส์อย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่หวังได้ คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือว่าถ้ายังมีอุปาทิเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี
ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะเสียงพระตีกลองแล้ว นกตัวนี้ก็ฟังธรรมะมาประมาณห้าชั่วโมงแล้วเพราะว่าตายตั้งแต่เที่ยง
เธอพึง
มันก็ห้าโมงเย็นพอดี
เพื่อให้รู้ว่า
ปกติสัตว์ถ้าตายไปแล้วนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เกิดทุกข์
สองชั่วโมงก็แข็งแล้ว
นี้ความดับแห่ง
แต่ดูนกตัวนี้
นี้หนทางแห่งความดับแห่งทุกข์ดังนี้
เออ ตอนเอามาแรกๆ ตอนเที่ยงเนี่ยก็เริ่มแข็งแล้วล่ะ คอตั้งแต่เดินนี้ดิคออ่อนคอพับ
การเกิดขึ้นของสัตว์
นะ ดูปีก
อานนท์
ตัวนิ่มมากเลย
คำนี้ว่า
เหมือนกับเพิ่งตายใหม่ๆเลย
เพราะปัจจัยคือวิญญาณดังนี้
นะ อันนี้คือการฟังธรรมะ
มาเป็นคำที่เรากล่าว
ก่อนตายหรือว่าตายแล้วได้ฟังธรรม
อานนท์
ทำให้เนื้อตัวนิ่มผิวพรรณผ่องใส
ข้อนี้ ให้สาธยายโดยปริยายดังต่อไปนี้
เด้อเป็นเรื่องที่
ที่ตรงกับ ที่เรากล่าวไว้แล้วว่า
เออเข้าใจได้
นามรูปมี
ถ้าโดยปกติทั่วไปนี่ต้องแข็งแล้วนี่ แต่นี่ตัวนิ่มมากเลยตัวอ่อนผิดกับที่เอามาตอนเที่ยงเลยตอนเที่ยงก็เริ่มแข็งแล้ว
ว่าวิญญาณ ก้าวลงใน ไซ
นี่ฟังมาห้าชั่วโมงนะ
ขึ้นมา
เออ
ในท้องแห่งมารดาใช่ไหม
ดู
ข้อนั้น
นิ่มมากเลย
ตกลงนี่นกตัวนี้ไปไสวะทีนี้ ขึ้นไปสวรรค์ก่อนเปล่า
ก็คือถ้าได้ฟังธรรมะนี่
ท้องแห่งมารดาแล้ว
ไปสวรรค์ก่อน
สลาย
เออไปสวรรค์ก่อน คือได้ฟังนี้
มิได้
ไปสวรรค์ก่อนทันทีเลย ญาติโยมคนไหนมีญาติป่วยใกล้ตายก็เปิดธรรมะให้ฟังนะ
ที่เป็นชายนั้น
ก็จะได้ไปสวรรค์ก่อนทันทีเลย
จักขาดลงเสียแล้วไซ
นะตัวนิ่ม อืม
จักถึงโลก
เจริญพร